ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำหวานค่ะ วันนี้นะคะ พาควรหลอยนะคะมาขอพร พระครูประกำนะคะ ที่บ้านตากลางนะคะ ขอพร ในวันออกพรรษาค่ะ
เอาดอกไม้ไว้กลางก็ได้ด้วย
ได้รับเกียรติจากพ่อตุ๋ยสารงามนะคะ
ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับผม พี่น้องชาวช้างนะครับ มาร่วมกันทำพิธีขอ
วันนี้นะคะ พี่น้องนะคะ ชาวช้างนะคะก็ได้มา ร่วมขอพรประกำนะคะ ด้วยกันค่ะ เพื่อได้มาปกปักรักษาคุ้มครองช้างของเรานะคะ เราอยู่กับควรอ้วนก่อนค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราก็ เป็นวันดีครับผมพี่น้อง วันดีครับวันดี ก็ได้มาขอพรครับผมจากพระครูประกำใหญ่ครับที่ศูนย์คชศึกษาครับบ้านตะกลางนะครับผม ก็ ชมเลยครับ
ฝันเม่นครับก่อนเม่น
ค่ะเดี๋ยวจะให้ควร อ้วนเป็นคนถือกล้องให้นะคะในวันนี้ค่ะ
อันนี้มาตามกลิ่นครับ
ครับ
ครับ
แม่ตัดหญ้าอยู่นู่นเมื่อกี้น่ะ
โอ้รถมาใส่ผมไม่ไอ้พอให้ดิวครับไอ้ดิวขับไป
ครับนี่ก็
ไอ้ดิวมันเป็นไหนไม่รู้
ครอบครัวของพังน้ำหวานแล้วก็พังพี่ดาวนะครับ ผมแล้วก็ พ่อใหญ่ศรีทับไทยครับผม มาขอมาขอพรนะครับ พระครูประกำนะครับผม ขอโชคขอลาภครับ
ผมชอบตัดมาแล้วผมตัดอันนี้
ครับสวัสดีครับ
โอ้ หลายช่องเลยนะ
เจ้าเด้อพระครูประกำเลย เจ้าเกิดความเดือดร้อนเกิดความจำเป็นครับ อยากวันเจ้าประกำอยากวันพระครูประกำในที่ช่วย เกะตรอยเกะตาเกะยิงเกะเตนเอาออนในล่อไหนก็เข้ม แต่ก่อนเจ้าเจ้าเนอะเด้อ เวลา ถึงเวลาเวลาที่สุดแล้ว
ที่พึ่งแล้ว
ในการที่พึ่งแล้วเพิ่งมาพระครูประกำแน่
เมื่อบนคุณป่าใส่บืน ป่ากันยกมาก
ยกถวาย
เขา
ต่อต่อกันต่อต่อกันไปทั้งหมดต่อกัน
เขาไปเที่ยวมาไปครับ
อฝ่าเทวดาจังสีธรณีอยู่สูงกันสู้ลูกหลาน มาจากบ้านพระราชก็มีบ่ มาจากพุทธอาณาจักรก็มีลูกหลานบริวาร เอออำเภอจำพ้นก็มีอำเภอตะตุงก็มีอำเภอสตึกก็มีเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งบ่
แม่นครับ
จะเอาให้เต็มที่เลยขอให้สำเร็จลุล่วงไปโดยดี ขอบุญบารมีพอประกรรมผู้มีหูทิพตาทิพปัญญาทิพโปรดปานประทานพรให้แก่ลูกแก่หลาน อันใดขัดอันใดของอันใดมันลำบากอันใดมันที่ว่าขัดขัดของของไปไปเก็บไปไงไปงัดออกมาให้ได้เด้อสาธุ
โอ้ยสมความตั้งใจเลยสมความมาปรารถนาเด้อ
อ่ะบรรทุกบรรเทียนมาแน่
ครับครับดูเราบ่ เทียนเสร็จก็
ว่า
เทียนเทียนใหญ่ๆเป็น เทียนใหญ่มาเบิ่งมันใหญ่มันใหญ่ใหญ่เลยนะ เดี๋ยวจะมาเผาดี
สาธุครับ
ดลบันดาลประทานพร ที่ดลบันดาลอ่อนเพลงนายเนาจิตใจเนา
ใจเนาอ่อน
อ่อนเนาเกิดความเมตตาเกิดความสุขสันต์เด้อ
สาธุสาธุสาธุพร้อมกันเดินนะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวา
อิติโสภะคะวา
พระหัตถ์ชัยศรี
พระหัตถ์ชัยศรี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
พระหัตถ์ชัยศรี
พระหัตถ์ชัยศรี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
พระหัตถ์ชัยศรี
พระหัตถ์ชัยศรี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
โสชูชะโก
โสชูชะโก
ทะทาสีสี
ทะทาสีสี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
แก่เทวดาฟ้าดิน
แก่เทวดาฟ้าดิน
สิบหกชั้นฟ้า
สิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
โปรดปรานประทานพร
โปรดปรานประทานพร
รับดอกไม้ธูปเทียน
รับดอกไม้ธูปเทียน
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
ของลูกของหลาน
ของลูกของหลาน
บริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
นำมาถวายแก่ท่าน
นำมาถวายแก่ท่าน
ขอให้ท่านจงรับ
ขอให้ท่านจงรับ
ท่านรับแล้ว
ท่านรับแล้ว
ขอให้ท่านเปิดหูเปิดตา
ขอให้ท่านเปิดหูเปิดตา
เปิดสติปัญญา
เปิดสติปัญญา
เปิดแสงสว่าง
เปิดแสงสว่าง
เปิดหนทาง
เปิดหนทาง
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
บริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
ทำการเส้นไหว้
ทำการเส้นไหว้
ขอพร
ขอพร
จากพอประกรรม
จากพอประกรรม
รูปกรรม
รูปกรรม
ทวดประกรรม
ทวดประกรรม
โปรดเมตตา
โปรดเมตตา
กรุณาแก่ลูกแก่หลาน
กรุณาแก่ลูกแก่หลาน
ให้ลูกหลาน
วันนี้ลูกหลาน
ขอพรจากครูประกรรม
ขอพรจากครูประกรรม
ขอให้ช่วยลูกช่วยหลาน
ขอให้ช่วยลูกช่วยหลาน
ให้หลุดพ้น
ให้หลุดพ้น
จากปัญหาต่าง
จากปัญหาต่าง
ๆหนักเป็นเบา
หนักเป็นเบา
ผิดเป็นถูก
ผิดเป็นถูก
ขอช่วยลูกให้ได้
ขอให้ช่วยลูกให้ได้
ในวันนี้
ในวันนี้
ลูกหลานขอบนบานศาลเจ้า
ขอบนบานศาลเจ้า
ถ้าทวดประกรรม
ถ้าทวดประกรรม
ครูประกรรม
ครูประกรรม
ช่วยได้
ช่วยได้
ลูกหลาน
ลูกหลาน
จะจัดเครื่องสังเวย
จะจัดเครื่องสังเวย
มาถวาย
มาถวาย
เราไหไก่โต
เราไหไก่โต
หัวหมูตัวใหญ่
หัวหมูตัวใหญ่
ผลมากมากมาย
ผลไม้มากมาย
ขนมนมเนย
ขนมนมเนย
นานาประการ
นานาประการ
ลูกหลานจะนำมาถวายแก่ท่าน
ลูกหลานจะนำมาถวายแก่ท่าน
เมื่อสำเร็จ
เมื่อสำเร็จ
ลูกหลานจะไม่ลืม
ลูกหลานจะไม่ลืม
จะไม่ทอดทิ้ง
จะไม่ทอดทิ้ง
จะปฏิบัติ
จะปฏิบัติ
จะทำให้ดีที่สุด
จะทำให้ดีที่สุด
ขอครูประกรรม
ขอครูประกรรม
ผู้มีฤทธิ์มีเดช
ผู้มีฤทธิ์มีเดช
ผู้มีมนต์ขลัง
ผู้มีมนต์ขลัง
ผู้มีพลังพุทธานุภาพ
ผู้มีพลังพุทธานุภาพ
จากทิศทั้งสี่
จากทิศทั้งสี่
จากทิศทั้งแปด
จากทิศทั้งแปด
ขออำนวยอวยชัยให้ลูกหลานบนบานเอาไว้ก่อน
ขอ
วันนี้ลูกหลานบนบานเอาไว้ก่อน
ขอเทวดาฟ้าดิน
ขอเทวดาฟ้าดิน
สิบหกชั้นฟ้า
สิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
ผู้มีหูทิพตาทิพย์
ผู้มีหูทิพตาทิพย์
โปรดปราณประทานพร
โปรดปรานประทานพร
ให้แก่ลูกแก่หลาน
ให้แก่ลูกแก่หลาน
บริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
จงสำเร็จ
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 ตามความมุ่งมั่น
ตามความมุ่งมั่น
และปรารถนา
และปรารถนา
ทุกประการเถิด
ทุกประการเถิด สาธุสาธุ พระครูประกำเอ้ยจอยก่อนจอยเจ้าอันสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
ปรารถนา
เออผิดกลายเป็นทุกข์ต่อไปจริงๆแล้วไอ้เจียงก็ได้เจียงของกรคอนเจ้าลือๆว่าถูกต้องตาม
ขึ้นไปไปที่เขา ล่วงจูเสียนไหม
ถูกตามกระบวนการทุกขั้นตอนแต่เมื่อก็อย่างนี้แล้วก็อ่อนประกอบกันจอยก่อนจอยเจ้าเด้อ บุญควันของก่อนของเจ้าลบลอยอยู่ โดยเร็วโดยไว โดยพลันทันใด
ครูประกำเอ้ยครูพบหน้าภูมิหน้าสถานหน้าตาสั่งเสียงแรกของเฮินเดินอากาศขึ้นรถขึ้นเรือขึ้นเครื่องบินมารับเครื่องสังเวยบนนี่ลูกหลาน
เปิดเราเปิดนั่นไหนเปิดในมัดเลย
มีทั้งผลไม้รากไม้ขนมนมเนยนานาประการลูกหลานนำมาถวายแก่ท่านให้ท่านมารับมาสังเวยเด้อ
ไอ้กำจิ้มเลย
ท่านจงซอยลูกซอยหลานให้ได้เด้อ
ใช่ออนเซนออนปันเจ้าให้ลูกใหม่ล้านเนี่ย
ที่เกิดมาปรารถนา
จิ้มเลย
ขอให้สิ้นสุดขอให้ท่านได้พ้น
จิมดละกำเว้นเว้นกำยังเอาจิมดแล้ว
หน้าเพื่อน
ท่านซอยบ่ได้ก็บ่ได้
ผู้เฟสนะ
รับเครื่องสังเวยได้ต่อไปก็บ่ได้
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ คงจบเพียงส่ำนี้ครับผม ก็ขอฝากช่องพังน้ำบานไปน้ำอ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี น้ำนะครับเด้อฝากเข้ามาครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งน้ำนะครับขอบคุณครับ